มาดูข่าวการใช้เทคโนโลยีเพื่อช่วยในการประมงในวันนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาดูข่าวที่เขาใช้โดรนเพื่อทำอะไรบางอย่างในการช่วยในการประมง หรือว่าการเพาะเลี้ยงสัตว์ทะเลในวันนี้ครับ ชื่อหัวข้อข่าวก็คือ アワビの餌を食べてしまうウニ海にドローンを入れて取るแปลว่าการส่งโดรนลงไปในทะเลเพื่อเก็บหอยเม่นที่กินอาหารของหอยเป๋าฮื้อครับ ชื่อสัตว์แต่ละตัวที่ออกมานี่น่ากินน่าอร่อยทั้งนั้นเลยครับ มาดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง ตัวแรกเลยที่ออกมาก็คืออาวาบิ อาวาบิ อาวาบิเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลายคนเคยชิมหรือเปล่า อันนี้ก็คือหอยเป๋าฮื้อครับ แล้วก็อาวาบิโนเอซะ เอซะในที่นี้คืออาหารสัตว์ครับ ก็คืออาหารของหอยเป๋าฮื้อเนี่ย แล้วก็มีศัตรูที่มาแย่งกินอาหารของหอยเป๋าฮื้อก็คืออุนิ อุนิหรือว่าหอยเม่นนั่นเอง หัวข้อข่าวนี้เขาเขียนว่าอาวาบิโนเอซาโวทาเบเตชิมาอุนิก็คือหอยเม่นที่กินอาหารของหอยเป๋าฮื้อเนี่ย เขาทำยังไงอุมินิโดโรโนอิเรเตโทรุอุมินิโดโรโนอิเรเตโทรุแปลว่าส่งโดรนลงไปในทะเลแล้วก็เก็บขึ้นมาครับ แล้วในข่าวนี้เขาจะเล่าว่าอะไรบ้างเรามาดูเนื้อหาข่าวกันครับ三重県志摩市の海では高級なアワビがたくさん取れますแปลว่าในทะเลของเมืองชิมะจังหวัดมิเอะเนี่ยมีหอยเป๋าฮื้อชั้นเลิศจำนวนมากให้จับ มาดูกันครับ 三重県志摩市の海では三重県志摩市เนี่ยคือเมืองชิมะจังหวัดมิเอะครับก็คือชิมะชิชินี่คือเมืองชิมะก็คือชื่อเมือง แล้วก็มิเอะเกงก็คือจังหวัดมิเอะ มิเอะเกงชิมะชิ โนะอุมิเดวะก็คือที่ทะเลของเมืองชิมะในจังหวัดมิเอะเนี่ย โคคิวนะอาวาบิกะ โคคิวนะอาวาบิกะ อันนี้ก็คือ หอยเป๋าฮื้อชั้นสูงราคาแพงคำว่าโคคิวนะ โคคิวนะเนี่ยแปลว่าของชั้นสูงของราคาแพงเป็น adjective นะครับ เวลาใส่อะไรเข้าไปข้างหน้าคำนั้นก็จะดูดีขึ้นมาอย่างเช่น โคคิวนะเรสตอรังอันนี้ก็คือร้านอาหารชั้นสูงร้านอาหารชั้นเลิศ แล้วก็แพงด้วย <laughs> ประมาณนี้อันนี้โคคิวนะอาวาบิก็คืออาวาบิชั้นเลิศอาวาบิชั้นสูงครับ โคคิวนะอาวาบิกะ ทักซันโทเรมัส ทักซันโทเรมัสอันนี้ก็คือมีให้จับมากมายเลยคือเป็นแหล่งที่มีหอยเป๋าฮื้อมากมายอยู่ในทะเลนั่นเองครับ ต่อมาしかし同じ海にいるガンガゼというウニがアワビの餌を全部食べてしまうため問題になっていますแปลว่าแต่ว่าในทะเลเดียวกันนี้มี Diadema หรือที่เรียกว่าอูนิหรือว่าหอยเม่นอยู่เนื่องจากหอยเม่นกินอาหารของเป๋าฮื้อทั้งหมดจึงกลายเป็นปัญหา พอ หอยเป๋าฮื้อโดนแย่งอาหารแล้วก็จะไม่โตใช่ไหมพอไม่โตก็จะจับไปขายไม่ได้ พอจับไปขายไม่ได้ก็ไม่ได้ตังค์ประมาณนี้ก็เลยเป็นปัญหาของเขาครับ แล้วเรามาดูกันว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างしかししかしอันนี้คือแต่同じ海にいる同じ海にいるก็คืออยู่ในทะเลเดียวกันนี้ガンガゼガンガゼガンガゼเนี่ยเป็นชื่อของ division ถ้าใครเรียนสายวิทย์มาอาจจะเข้าใจง่ายหน่อย ถ้าใครเรียนสายศิลป์เดี๋ยวจะพยายามอธิบายให้ฟังง่ายๆคือเวลาเราแบ่งจำแนกประเภทสัตว์เนี่ยเราก็จะแบ่งเป็น Kingdom คืออาณาจักรก่อนเสร็จแล้วก็ใน Kingdom ก็จะมีไฟลัมในไฟแต่ละไฟลัมก็จะมีแยกย่อยเป็น Division ต่อ กังกาเซเนี่ยเป็นชื่อของ Division ที่หอยเม่นถูกจัดประเภทเอาไว้อยู่ครับ ทั้งใน Division ก็จะแยกย่อยแยกย่อยแยกย่อยลงไปอีกจนกระทั่งถึงเป็นหอยเม่นแต่ละชนิดชนิดไปในที่นี้คือกังกาเซภาษาญี่ปุ่นนะแต่ว่าภาษาอังกฤษคือ Diadema ครับガンガゼというウニがガンガゼというウニがก็คือหอยเม่นที่อยู่ใน Division Diadema หรือว่ากังกาเซในภาษาญี่ปุ่นนั้นアワビの餌をアワビの餌をก็คืออาหารของหอยเป๋าฮื้อของอาวาบินั้น全部食べてしまうため全部食べてしまうためก็คือกินจนหมดเกลี้ยงเลยแล้วก็ทาเมะก็คือเนื่องจากเพราะว่าหอยเม่นที่อยู่ใน Division Diadema เนี่ยซึ่งอยู่ในทะเลเดียวกันด้วยกินอาหารของหอยเป๋าฮื้อไปจนหมดเลย แล้วก็เลย問題になっています問題になっていますกลายเป็นปัญหาครับ ต่อมา国や大学の研究者などは15日カメラがついたドローンを船から海に入れてウニを取る実験をしましたแปลว่าคณะนักวิจัยของมหาวิทยาลัยและประเทศญี่ปุ่นได้ทำการทดลองจับหอยเม่นโดยใช้โดรนที่ติดตั้งกล้อง ส่งจากเรือลงไปในทะเล จะได้แสดงให้เห็นว่าโดรนในที่นี้ไม่ได้แบบบิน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 อยู่แล้วก็ฟึบลงไปจับเหมือนกับเป็นนกที่บินฟึบลงไปจับหอยเม่นข้างล่างไม่ใช่แต่เป็นโดรนที่เอาไว้ดำน้ำนั่นเองครับ มาดูกันว่าเขาเขียนว่ายังไง国や大学の研究者などは国や大学の研究者などはก็คือ นักวิจัยของมหาวิทยาลัยแล้วก็ของประเทศทั้งหลายเนี่ย15日15日ก็คือวันที่15พฤศจิกายนカメラがついたドローンをカメラがついたドローンをก็คือ โดรนที่ติดตั้งกล้องเอาไว้船から海に入れて船から海に入れてก็คือ ใส่ลงไปในทะเลจากบนเรืออะไรใส่ลงไปในทะเลจากบนเรือก็ใช้คำว่าอิเรเตะนั่นเองครับคำว่าอิเรเตะเนี่ยแปลว่าใส่หรือว่าหย่อนลงไปก็ได้แต่ในที่นี้ก็คือส่งโดรนลงไปในทะเลจากบนเรือนั่นเองครับウニを取る実験をしましたウニを取る実験をしましたได้ทำการทดลองจับหอยเม่นウニを取るเนี่ยก็คือจับหอยเม่นใช่ไหมครับซึ่งคำว่าจิเกง จิเกงนี้อาจจะเป็นศัพท์ใหม่แต่ว่าถ้าใครที่เรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วเรียน ชั้นสูงๆเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับคำนี้ดีจิเกงเนี่ยก็คือการทดลองนั่นเองครับウニを取る実験をしましたก็คือทำการทดลองจับหอยเม่นครับ ประโยคถัดมา船には船や海について勉強している高校生も乗りましたก็คือบนเรือลำนี้มีนักเรียนมัธยมปลายที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับทะเลและเรืออยู่ด้วย มาดูกัน船や海について船や海についてก็คือเกี่ยวกับเรือหรือทะเล勉強している高校生勉強している高校生นักเรียนมัธยมปลายที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับอะไรก็ไปดูข้างหน้าเกี่ยวกับเรือและทะเลも乗りましたも乗りましたก็คือก็ขึ้นมาบนเรือนี้ด้วยครับ ต่อมาカメラが送ってくる海の中の映像を見ながら船の中からドローンを動かしウニをどんどん取っていきますแปลว่าพวกเขาดูภาพที่ส่งมาจากกล้องในทะเลไปพร้อมกับบังคับโดรนจากบนเรือแล้วค่อยๆเก็บหอยเม่นขึ้นมาเรื่อยๆมาดูกันครับカメラが送ってくるカメラが送ってくるก็คือ กล้องส่งมาส่งอะไรมาเขาไปขยายคำที่อยู่ข้างหลังครับ海の中の映像を海の中の映像をก็คือภาพที่อยู่ในทะเลภาพในทะเลก็คือภาพที่กล้องของโดรนเนี่ยจับอยู่ตอนที่โดรนอยู่ในทะเลカメラが送ってくる海の中の映像ก็คือภาพที่อยู่ในทะเลที่กล้องส่งมา มินาการะ มินาการะก็คือดูภาพเนี่ยไปเรื่อยๆพร้อมกับอะไรบางอย่างเพราะว่าเป็นรูปนาการะมีนาการะหรือคือทำอะไรไปพร้อมๆกับอีกอย่างหนึ่ง ทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้านาการะพร้อมๆกับสิ่งที่อยู่ข้างหลัง สิ่งที่ตามมาก็คือ船の中からドローンを動かして船の中からドローンを動かしてก็คือบังคับโดรนจากบนเรือก็คือเขาเนี่ยอยู่ในเรือ船の中からจากในเรือเนี่ยโดรนを動かしてโดรนを動かしてแล้วก็บังคับโดรนไปウニをどんどん取っていきますウニをどんどん取っていきますแล้วก็เก็บหอยเม่นขึ้นมาเรื่อยๆอุนิโอก็คือหอยเม่นใช่ไหมแล้วก็อันนี้คือกรรมนะแล้วมีคำว่าดงดง ดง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 เป็นคำเลียนเสียงชนิดหนึ่งครับแปลว่ามากขึ้นเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆในที่นี้ก็คือ อุนิโอดงดงทดเตอิกิมัส จับหอยเม่นขึ้นมาเรื่อยๆครับ ย่อหน้าถัดมา高校生もドローンを動かしてウニを取りましたแปลว่านักเรียนมัธยมปลายก็ได้บังคับโดรนแล้วก็จับหอยเม่นด้วย高校生も高校生もก็คือนักเรียนมัธยมปลายก็ด้วย โดรนを動かしてโดรนを動かしてก็บังคับโดรนウニを取りましたウニを取りましたแล้วก็จับหอยเม่น ต่อมา高校生は海の中は水が動いていてドローンをうまく使うことは難しかったですと話していましたแปลว่าเขากล่าวว่าน้ำในทะเลนั้นเคลื่อนไหวตลอดเวลาทำให้การควบคุมโดรนได้ดีนั้นเป็นเรื่องยาก มาดูกันครับโคโกเซว่าอันนี้ก็คือนักเรียนมัธยมปลายคนนี้เนี่ย แล้วก็ไปดูข้างหลังก่อนโตะฮานาชิเตอิมาชิตะคือเขาได้บอกอย่างนี้ได้บอกคำที่อยู่ในวงเล็บครับเขาพูดว่า อุมิโนะนากาวะ อุมิโนะนากาวะก็คือในทะเลนั้น มิซึกะอุโงยเตอิเต มิซึกะอุโงยเตอิเตน้ำเคลื่อนไหวอยู่เพราะว่าน้ำมันไม่ได้อยู่นิ่งๆใช่ไหมน้ำมันก็เคลื่อนไหวของมันที่จริงอากาศก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะอากาศก็มีการถ่ายเทตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้สึกถึงมันเท่าไหร่เท่านั้นเอง ต่อมาโดรนをうまく使うことはโดรนをうまく使うことはก็คือการใช้โดรนให้ได้ดีนั้น難しかったです難しかったですเป็นเรื่องยากครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยบังคับโดรนในน้ำเนี่ยมันยากเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาเลย แล้วก็ประโยคสุดท้ายครับ国などはドローンなどをもっと使いやすくして来年の1月に次の実験をする予定ですแปลว่าญี่ปุ่นและหน่วยงานอื่นๆจะทำให้สามารถใช้โดรนและก็เครื่องมืออื่นๆได้ง่ายขึ้น และมีกำหนดการทดลองครั้งต่อไปในเดือนมกราคมปีหน้าครับ มาดูกันคุนินาโดวะ คุนินาโดวะก็คือประเทศแล้วก็หน่วยงานอื่นๆเพราะมีนาโดบอกว่าเป็นตัวอย่างประเทศเป็นตัวอย่างเป็นต้นก็คือญี่ปุ่นแล้วก็หน่วยงานอื่นๆนั่นเองครับ โดโรนาโดโว โดโรนาโดโวก็คือโดรนแล้วก็สิ่งอื่นๆอาจจะเป็นเครื่องมือช่วยเครื่องมือบังคับอะไรเหล่านี้もっと使いやすくしてก็มาจาก使いやすいกับしてก็คือทำให้ใช้ง่ายขึ้นพอมารวมกันก็เลยเปลี่ยนเป็น使いやすくตัดอิเติมคุแทนครับ使いやすくして来年の1月に来年の1月にก็คือในเดือนมกราคมปีหน้า次の実験をする予定です次の実験をする予定ですมีกำหนดทดลองครั้งต่อไปในเดือนมกราคมปีหน้าครับ และนี่ก็คือข่าวใช้โดรนในทะเลเพื่อเก็บหอยเม่นที่กินอาหารของหอยเป๋าฮื้อครับก็หวังว่าจะมีหอยเป๋าฮื้ออร่อยๆมาให้กินนะครับเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีหอยเป๋าฮื้อแบบกระป๋องที่ ถือว่าถูกแล้วนะแต่ก็ยังแพงอยู่ <laughs> ก็ยังเลยไม่ค่อยได้ซื้อมากินเท่าไหร่ครับ เอาล่ะครับเรามาทบทวนคำศัพท์ในวันนี้กันดีกว่า อาวาบิ อาวาบิหอยเป๋าฮื้อ เอซะ เอซะอาหารสัตว์ อุนิ อุนิหอยเม่น กังกาเซ กังกาเซเดียเดมาที่เป็นชื่อ division ของหอยเม่น โคคิวนะ โคคิวนะชั้นสูงราคาแพง จิกเกง จิกเกง การทดลอง เอโซ เอโซภาพคลิป แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 3,827 คำและสำนวนครับ ตามไปดูสคริปต์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยก็ส่งข้อความเข้ามาได้ทาง Facebook Hi Japanese ได้เลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตะไอมาโชสวัสดีครับ